โอเคครับผมสวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเกม Panilla Saga อีกเช่นเคยวันนี้เราจะมารีวิวทีมของผมนะครับหลังจากเล่นมาวันนี้ก็ถ้าเทียบกันก็คือยังเป็นวันที่1อยู่แต่ว่าเข้าสู่วันที่2แล้วเพราะว่าผมเนี่ยเล่นเซิร์ฟเวอร์7มันเปิดเมื่อวานตอนดึกๆเนาะผมยังไม่สามารถรับของ login ในวันที่2ได้แต่ในเรื่องของการที่รีวันใหม่เนี่ยอันนี้ก็คือวันที่2นะครับโอเคในส่วนของทีมผมเนี่ยมีตัวดีๆเลยก็เป็นน้องนางฟ้าครับผมนี่เลยเป็นเผ่าพิเศษนะครับเป็นเผ่าตำหนักเทพหรือว่าขอเรียกว่าธาตุแสงนะกันนะครับน้องคนนี้ดียังไง น้องคนนี้ดีตรงที่ทำให้ทีมเราเนี่ยถึกขึ้นนะครับ skill ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการลด damage นะครับประมาณนั้นเนาะ โอเคในส่วนของตัว damage ตัวหลักนะครับก็จะเป็นคนนี้ครับผม คนนี้อ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> ส่วนตัวผมนะเพราะว่า มันยืนได้นานก็จริงนะครับแต่ว่า damage หมู่เนี่ยมันยังไม่ OP เท่าไหร่นะถ้าเป็นตัวอย่างตัวปืนเนี่ยมันจะยิงแรงใช่ไหมหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว น้องน้ำแข็งอ่ะจะให้ดูนะครับนี่เลย น้องน้ำแข็งนะครับอานาตาเซียเนี่ยจะเป็นตัวที่ damage ค่อนข้างที่จะโอเคกว่านะครับส่วนตัวที่ผมใช้อยู่ก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ที่แปลว่าผมเนี่ยได้ตัวดีมาแล้วไงก็เลย เล่นเลยดีกว่านะครับ damage ตัวต่อมาก็จะเป็นตัว assassin นะครับตัวนี้ก็เป็นตัว damage ล้วงหลังถือว่าเป็น damage ช่วยได้ดีมากๆนะครับต่อมาก็จะเป็น support นะครับตัวนี้เป็นตัว heal นะครับผมเอามา heal แต่ว่าถ้ามีในส่วนของตัวฝ่ายสภาเนี่ย เป็น ตัวนี้ ตัวนี้จะดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะมี skill heal ล็อกขาศัตรูได้ด้วยแล้วก็ จะมีในส่วนของ ulti นะครับที่ทำ damage ได้โอเคประมาณนั้นอันนี้คือทีมสภานะที่ผมเล่นอยู่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวแท้งนะครับก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวแท้งอีกตัวหนึ่งก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แหละสำหรับทีมเนี้ย <laughs> แต่ว่าก็ใช้ไปก่อนนะ อันที่จริงผมจะใช้ตัวเวทด้วยนะแต่ว่ายังไม่ใช้นะก็รอก่อนรอปั้นตัวปั้นอะไรก่อนนะครับ ในส่วนของการเล่นเนี่ยถ้าเราเปิดไปเรื่อยๆนะครับเขาจะเปิดสถาบันตรงนี้เราสามารถเอาตัวเนี่ยมาลงตรงนี้ได้นะครับมาเชื่อมกันได้มันก็จะนับเลเวลต่ำสุดของเรานะครับในการเชื่อมเนาะอันนี้ก็ เดี๋ยวออกไว้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวจะใส่ตัวอื่นเนาะ ตอนแรกผมไม่รู้ไงว่ามันให้ใส่อะไรยังไงเนาะตอนนี้ก็โอเคแล้วค่อนข้างรู้แล้ว รับของก่อน ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าแต่ละตัวผมเนี่ยใส่ของค่อนข้างดีหรือเปล่า แต่ละตัวเนี่ยก็จะเป็น สีฟ้าบวก1นะครับผมก็ซื้อในร้านค้านะ นี่เลยอันนี้ก็ทั้งเซตเลยนะครับอันนี้ก็เกือบทั้งเซตยังไม่ค่อยมีของใส่ ตัวรองผมก็ใส่ด้วยนะนี่เลยแล้วก็จะทำดาวเนี่ย3ดาว หมดเลยนะครับสำหรับอุปกรณ์สีฟ้าเนาะประมาณนี้ ในการเล่นด่านผจญภัยถือว่าเล่นยากไหมก็ damage ผมมันน้อยไงอาจจะต้องเอาตัวนี้ออกนะเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็ใส่ตัวเวทเข้ามาแทนนะครับอาจจะใส่ตัวนี้แล้วก็ปรับตำแหน่งสักหน่อยหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับทีมในอนาคตแต่ว่าตอนนี้ก็ขอใช้อย่างนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะ พลังของผมเนี่ยอยู่ที่ 67,000นะครับแล้วก็มีการปลดอยู่4ดาวนะครับก็คือระดับเอฟเฟกต์นะแค่ในส่วนของการมี พันธมิตรนะครับฝ่ายเราเนี่ย4คนที่เผ่าเดียวกันนะครับแต่ว่า น้องเผ่าแสงเนี่ยมันก็คือแทนในส่วนของเผ่าที่มากที่สุดของทีมเรานะประมาณนั้นก็เลยเป็น4ตัวนะครับจากเดิมเนี่ยที่มีเผ่าสภา3นะครับแล้วก็น้องตัวฮิวเนาะโอเคประมาณนั้นไป อย่าเล่นให้ดูนะครับผมก็ ถามว่าผ่านด่านง่ายไหมก็มันก็ตึงมือนะครับเพราะว่า damage ค่อนข้างน้อยนะเห็นปะมันไม่มีแบบว่า damage หมู่ที่แบบโดนหลายๆตัวเยอะๆนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ถือว่ายืนก็หนานี้ก็ค่อนข้างยาก <laughs> ก็ค่อนข้างยาก แต่ว่าเรายังมี assassin อยู่นะ assassin นี่คือตัว damage ที่ค่อนข้างดีเลยนะสำหรับทีมผมนะครับเพราะว่า ตัวหลักเนี่ยถึงจะเวล81นะแต่ว่าก็ ยืนไม่ค่อยไหวนะโอเคเดี๋ยว ขอบอทตรงนี้ไว้ก่อนนะครับปึ๊บ เราไปดูในส่วนของ arena กันดีกว่าครับ arena ผมอยู่อันดับ100กว่านะเพราะว่าวันแรกเนี่ยไม่ค่อยมีคนมาตีผมนะ ก็เลยอันดับ หล่นไปเรื่อยๆนะแล้วผมก็ไปเล่นแพ้ด้วยโอเค arena ผมใช้ทีมป้องกันก็เป็นทีมเดิมเลยครับ ก็ท้าทาย แนะนำนะครับสำหรับ arena เนี่ยให้เราเลือกตัวที่แบบว่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะดูจากเลเวลก่อนเลยครับเป็นอันดับแรกนะ เอาเลเวลที่น้อยที่สุดนะครับอย่างเช่นคนนี้แล้วกันนะครับก็ดูทีมเขา มี71คนหนึ่งครับผมกดข้ามไปก่อน อันนี้ 42,000 นะโอเค 42,000 เนี่ยน่าจะได้ เราใช้เพชรไปแล้วกันเนาะจะตีให้ดูนะเอ้ย กดผิดออกไปเฉยเลย ตีคนนี้แล้วกันนะครับ 41,000 ก็มีเวล80อยู่คนหนึ่งก็ไม่เป็นไรน่าจะไหวอยู่โอเค ปึ๊บ อันที่จริงถ้าใครไม่สนเรื่องของ buff ตรงนี้เราก็เอาแต่ตัวเก่งๆลงมาก็ได้นะแต่ว่าผมคิดว่าเกมนี้เราควรที่จะเล่นเผ่าเดียวกันให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะบวก status เพิ่มขึ้นมาบวกพลังขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะอันนี้ก็มีผลเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับในส่วนของ arena นะครับก็ค่อยๆไต่อันดับขึ้นไปอันนี้ก็อยู่85ละ หอคอยมาดูหอคอยกันดีกว่านะครับ หอคอยผมถึงชั้นที่59แล้ว มาเดี๋ยวลองมาลงตีให้ดูนะครับ ก็อันดับโหเขาไปกันชั้นที่100กว่านะครับพลังเป็นแสนเลยเดี๋ยวขอดูประมาณ 69,000 นะว่าเขาจะถึงชั้นที่เท่าไหร่นะครับ 69,000 70,000 มีไหม 72,000 ก็ไปถึงชั้น79เลยนะโอ้โหทำไมเขาตึงจังเลย <laughs> เราจะไปถึงเขาหรือเปล่ามาดูด่านนี้ก่อนว่าจะไหวหรือเปล่า เนี่ย assassin ผมมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดีนะ ตัวนี้ค่อนข้างดีเลยผมทำจนขึ้นขอบม่วงแล้วนะ จากเดิมที่มันเป็นขอบฟ้านะครับ การทำตัวเนี่ยเราควรที่จะ ทำตัว ซ้ำเนี่ย เก็บไว้ด้วยนะแล้วก็เอาตัวซ้ำมากินกันเองนะครับ อย่างเช่นนะครับ การกว่าจะมาทำตรงนี้ได้ใช่ไหมมันก็ต้องใช้ตัวหลายตัวเลย เราควรที่จะกินตัวอื่นไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งมากินตัวซ้ำอย่างเงี้ยเห็นไหมถ้าตรงเนี้ย ตรงนี้มันต้องใช้ขอบม่วงใช่ไหมล่ะเราก็อย่าเพิ่งไปกิน นี่ให้เรามากินตัวอื่นแทนนะครับหรือว่าถ้าเราจะทำในส่วนของตัวนี้เราก็กินตัวนี้นะครับอย่าเอาตัวซ้ำเนี่ย ไปกินกันเองนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ควรนะครับอันนี้ก็คือเก็บไว้ก่อนแล้วก็กินตรงนี้ ปุ๊บแล้วก็ไปหากินตัวอื่นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำตัวเนี้ยขึ้นขอบม่วงอีกตัวหนึ่งนะครับเท่ากับว่าเราต้องใช้ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเราก็เลยอย่าเพิ่งมากินขอบฟ้าบวกหนึ่งด้วยกันเองนะก็ให้เรากินตัวนี้เราก็รออีกตัวหนึ่งนะครับรอขอบฟ้าบวกหนึ่งอีกตัวหนึ่งถึงเราค่อยมากินนะครับไม่จำเป็นต้องรีบนะเพราะว่าการที่เราจะขึ้นในส่วนของ ตัวต่อไปได้เนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยขอบม่วงใช่ไหมมันก็คือเราต้องใช้ตัว ขอบม่วงอีกตัวหนึ่งนะครับจากเดิมตัวนี้เป็นตัวขอบฟ้านะครับ มันจะเป็นตัวขอบฟ้าตัวนี้นะครับ มันก็คือเราต้องเก็บตัวซ้ำไว้นะครับตัวนี้ก็เก็บไว้ตัวนี้เก็บไว้เราก็กินตัวนี้ได้นะครับประมาณนี้เนาะหวังว่าจะไม่งงกันนะครับมันก็จะทำให้เราขึ้นได้ขึ้นมาปุ๊บเราก็จะได้รับเหรียญตรงนี้มาด้วยนะครับเราก็จะมาอัพตรงนี้มันก็จะช่วยเพิ่มค่า status ต่างๆให้เรานะครับตอนนี้ผมก็ ไม่ค่อยรีบแต่ว่าก็เล่นเรื่อยๆนะครับ ของต่างๆนะครับใครที่จะกดอันเนี้ยก็กดได้นะครับแต่ว่าอย่าไปกดเยอะนะครับเอาแค่เท่าที่เราเนี่ยอยากจะผ่านด่านในช่วงแรกนะครับผมเนาะถ้าเป็นไปได้นะให้เล่นตัวที่มีตัว damage เนี่ยแรงๆเข้าไว้นะครับอย่าเอาแบบทีมผมนะทีมผมนี่แบบ damage ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเดี๋ยวอาจจะต้องใช้ตัวอื่นนะครับที่เป็นตัว damage เสริมเข้ามาเนาะส่วนตัวแทงก็น่าจะใช้แค่ตัวเดียวนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันเนาะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ